สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้พาลูกเที่ยวค่ะ นั่งรถเข็น กับลูก เดี๋ยวจะพยายามไม่ถ่ายหน้าเขานะคะ ถ่ายรถเข็นก็พอ ตอนนี้กำลังเข็นขึ้น เขาค่ะเพื่อนๆ อุ้ย เข็นลำบาก <laughs> อุ้ย อู้ อย่าทัก <laughs> เขาถามว่าจะให้ช่วยไหม <laughs> ได้ได้เอาทุ่ง โอ้ <laughs> Dere er sterke. Oi, sånn, tusen takk.
Vær så god.
<laughs> Tusen takk. เขาช่วยเข็นรถค่ะ ช่วยเข็นรถลูกสาว ไป อากาศดีๆ พา พาลูกสาว เอ้ย ไปเบรกมัน เอ้ย ไปลูกไป เที่ยวสักหน่อยอากาศดีๆ เข็นก็ไม่เก่ง เพราะรถมันหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อุ้ย รถมันหนักมาก อันนี้มันไม่ไม่ใช่แบบใช้ ใช้ไฟฟ้า มันเป็นรถเข็น รถเข็นข้างใน <laughs> ไปลูก ไปเที่ยว ไปเที่ยว อากาศดีๆ ไปเที่ยว ไปเที่ยวสักหน่อย แล้วก็สวดมนต์ ให้ลูกฟัง เอ้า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  จะดูกล้องแล้ว ก็เลย เข็นลูกลงคลองสินี่ <laughs> ไปดู เอ้ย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  ขึ้นเขาอีกนิดนึง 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 เชิญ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 เออ ไปเลยแม่สวดมนต์ให้ฟัง สวดมนต์ด้วยกันนะลูกนะ <laughs> ขึ้นเขา ขึ้นเขาก่อนที่สวดมนต์ เพราะตัวนี้มันไม่ไหว ทางนี้ลูก แม่ก็เหนื่อย <laughs> อันนี้ขับขึ้นเขามันก็เหนื่อยสักหน่อยค่ะ ต้องใช้พลัง ให้ดู ทางที่เข็นขึ้นนะคะ ต้องดูทางด้วย ไม่งั้นขับรถลงคลองค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไป ลูก แม่ก็เหนื่อยนะจ๊ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวแม่สวดมนต์พร้อมกัน อยากจะหอมแก้มลูกสักหน่อยนึง หอมแก้มลูกหน่อยนึงหนาวไหมลูก หนาวไหมคะเฮ้ย ไม่ดูไหนดู อืม ลมก็ เย็นๆนะ ลมหวอดหวอดเลยอ่ะ เอ้ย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 สั้น แดดก็ออก นะโมพุทธายะพระพุทธ ไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิเอ้ย ถนนมันไม่ค่อยจะจะ เรียบเท่าไหร่ เป็น บ่อ เล็กๆน้อยๆเวลาออกจากบ้านอย่างเงี้ยก็ขึ้นห้วยลงเขาเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า บ้านเมืองเขามันมีแต่ภูเขา ปลูกก็ปลูกบนภูเขา บางทีมีจักรยานนี่ปั่นยากนะคะเพราะว่า เอ่อเวลาลงอ่ะก็ลงไวเวลาขึ้นนี่ก็ลำบาก แต่สมัยนี้เขามี เขามีจักรยานไฟฟ้าให้ คือไม่ได้ให้ขายค่ะ <laughs> มีจักรยานไฟฟ้าขายก็ขับขึ้น ได้แต่ว่า แต่ว่ามันก็ไกล แล้วอีกอย่างมันแพง ไม่มีจักรยานกับเขาอะค่ะมีจักรยานธรรมดาก็ขโมยไปแล้ว ซื้อมาก็ต้องหลายพันเนาะ <laughs> ขับได้ปีเดียวขโมย โดนขโมยเอาเอาไปใช้ละ ไม่เป็นไรเพราะว่ายายเพ็ญไม่ใช้แล้วค่ะเลิกใช้จักรยานแล้วเดินเอา ออกกำลังขาออกกำลังแขน ตอนนี้ก็ขับรถเข็น <laughs> เล่นกับลูกสาว เห็นอากาศดีๆก็เลย พาออกมามาเยี่ยมเขาบ่อยๆค่ะมีเวลาก็มา ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่บ้านแล้วไม่ได้อยู่บ้านหลายปีแล้วค่ะ เพราะว่า พ่อแม่ดูแลเขาไม่ได้บ้านช่องห้องหับก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์การใช้ของเขาเครื่องไฟฟ้ามีแต่เครื่องใหญ่ๆมีนั่นมีนี่ มีรถเข็นมีเครื่องเล่นมีเครื่องออกกำลังกายบริหารกายภาพบำบัดส่วนตัวโอ้ย สารพัดเลยค่ะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยก็เหนื่อยแล้วเวลาดูแลตัวเองก็ไม่มีแล้วก็ทะเลาะกันก็บ่อยเพราะว่าถ้าลูกไม่สบายแล้วก็จิตมันจะ มันจะอยู่กับลูกตลอดนะคะเพราะว่าเป็นห่วงลูกคิดถึงลูก กลัวลูกไม่สบายกายกลัวลูกไม่สบายใจ ทีนี้เขาไม่พูดไม่บอกเวลาเจ็บเวลาปวดเขาก็ร้องเราก็ไม่รู้ว่าเขาเจ็บปวดตรงไหนเราก็หงุดหงิดเนาะ ก็เลยทำให้เราหงุดหงิด เมื่อพ่อแม่หงุดหงิดก็ทำให้ทะเลาะกันได้บ่อย ถ้าลูกสบายพ่อแม่ก็สบายไปด้วย อย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ขึ้นเขานิดหน่อยอีกแล้ว ก็วันนี้ก็คงแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเข็นกลับ แต่ว่าไม่ได้กลับทางเก่าโอ้ยอะไรลูกพูดกับแม่เลยค่ะ แล้วเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นค่ะถนนไปฝั่งนู้นมันจะถึงทั่วกันหมดเลย แม่พูดแม่พูดกับกล้องลูกแม่พูดกับกล้อง <laughs> ให้เห็นหน่อยๆให้เห็นหน่อยๆ <laughs> หนาวไหมคะ หนาวไหมคะ ฝากกดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ